คุณทุกท่านกันนะครับ ผม อิสกา ผมเราจะมาทำการ เล่น แบบอนิเมะดีเฟนกัน และวันนี้ก็แน่นอนครับว่า ทางเรานั้นก็จะมาแนะนำการเล่นเกมนี้กับผู้เล่นใหม่ทั้งหลายที่มาเริ่มมาเล่นกันนะครับ ผมก็ไม่ได้รู้ชิมาขนาดนั้นหรอกนะครับ แต่ก็จะพอแนะนำระบบให้นะครับผม ระบบการสุ่มตัวละคร แน่นอนครับว่าแนว Tower Defense จะต้องมีระบบนี้กันอยู่แล้ว และแน่นอนจะต้องมี ตัวละครระดับต่างๆ เกมนี้มีตัวละครระดับ Secret ซึ่งเป็นตัวละครที่หายากมากๆ แต่ถ้าเราก็สามารถสังเกตว่าตัวละครนั้นคือตัวอะไรจากการสังเกตเขาก็ได้นะครับ อย่างที่สองระบบการเล่นของเกม ระบบการเล่นของเกมในอัปเดตปัจจุบัน มี story ทั้งหมด 8 ด่านกันนั่นเองครับ และแน่นอนว่าแต่ด่านจะเริ่มมีความยากเพิ่มกัน ถ้าให้ผมแนะนำเริ่มจากด่านที่ 1 คุณจะไม่ต้องจำเป็นต้องมีตัว regen คุณก็ผ่านได้ แต่เริ่มมีด่านที่ 2 คุณต้องเริ่มมีตัว regen ที่เก่งๆ แต่ที่ 3 ผมว่าก็ยังพอใช้ตัว regen ได้ด่านที่ 4 ผมว่าแนะนำให้หาตัว mythic ในการลงด่านที่ 4 นะครับ ครับ และส่วนระบบต่อไปก็คือ ระบบ challenge มันคือระบบที่จะให้เราลงสิ่งที่เรียกว่า challenge เพื่อตามหาของต่างๆ หรือดาวต่างๆ เพื่อมาลงแล้วดาวต่างๆทำอะไรล่ะ มาครับเดี๋ยวผมจะบอกคือเอาไว้อีโวตัวละครนั่นเองครับ แล้ว สิ่งที่อีโวตัวละครมันจำเป็นต้องมีอะไรบ้าง นั่นก็คืออยู่ที่แต่ละตัวครับ อย่างเช่นตัวมังกรไฟ Flame Dragon ต้องการไฟ dragon ก้อนวิญญาณมังกรคุณก็จำเป็นจะต้อง เรียกตัวว่าไอวิญญาณมังกรเนี่ย มันจะต้องใช้อะไรบ้างครับ เพื่ออีโว ไม่รู้ว่าที่ผมจะถูกเปล่า แล้วคุณก็อย่าลืมคุณต้องจำเป็นต้องมีเงินอย่างน้อย 20,000 ในการอีโวแต่ละครั้งนะครับ Token Spin ระบบนี้เป็นระบบที่จะพูดได้ง่ายก็เป็นระบบแนวสุ่มนะครับ ใครที่เคยเล่นแนวสุ่มพลัง หรืออะไรพวกนี้ก็น่าจะคุ้นเคยอยู่แล้ว ในการนี้จะสุ่มพลังให้เช่นตัวผมเนี่ยช่วงมีปีกมันจะเป็นการ buff นั่นเองครับ มันเป็นการ buff ซึ่งมันจะมีอีก buff หนึ่ง ซึ่งส่วนใหญ่คนอาจจะไม่ใช้แต่คนใช้กันก็คือ ระบบ buff spirit นั่นเอง ซึ่งระบบ buff spirit นี้จะมีโอกาสหลายอย่าง มากมาย แต่ว่าอันหายากสุดจะหาง่ายกว่าไอ token return อันนี้เยอะครับ ระบบต่อไป rank reroll อ่ะแล้ว rank reroll มันแตกต่างตรงไหนเหรอครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ rank reroll คือคุณเห็นไอ้ตัวนี้ครับ S A A บวกนั่นแหละครับคือ rank reroll คือ stat ของตัวละครฮะแล้วใครอ่ะ อ๋อ คือว่าตัวละครในเกมนี้จะมี stat ที่ไม่เหมือนกันนะครับ เช่นตัวละครนี่มี stat A B D แต่ดูอีกตัวเลยครับ stat ยังแย่กว่าจากนั้นถ้าเราอยากหา stat S S S เราต้องทำให้เราก็ต้องสุ่มสิ่งนี้ครับ และถึงระบบต่อไป Carry of Minion ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน แต่คุณก็สามารถลงได้ถึง wave มันจะรู้สึกช้าหน่อย แต่ก็สามารถลงได้นะครับ ไม่แนะนำให้ผู้เล่นใหม่ลงอย่างยิ่งเลย เพราะว่ามันยากต่อการลงไปอย่างมาก ระบบต่อมา Early Leg ระบบนี้จะใช้ได้ตอนเลเวล30นะครับ คุณสามารถไปโลกใหม่ได้ และให้เลือกตัวละคร3ตัวในการไป ระบบต่อไประบบ raid ระบบนี้จะมีไว้สำหรับลง raid เพื่อหาตัวละครในการมาซื้อ เช่นเจ้าหมีซองจินอู อะไรประมาณนี้เหรอครับ ถ้าจะแนะนำให้ โอ้ตกใจหมด trade และระบบ tower ระบบ trade คือระบบที่เราใช้ได้ตอนเลเวล10แต่ถ้าคุณอยากใช้ตัวละครที่ trade ได้แบบ mythic คุณต้องเลเวล20แล้วระบบ tower เราจะต้องลง tower ไปเรื่อยลงไต่แต่ละด่านไปเรื่อยๆ ซึ่งมันก็มีหลายร้อยด่านซึ่งด่านที่ผมเห็นน่าจะ501นะครับ น่าจะเป็นจุดสิ้นสุดของด่านทั้งหมดแล้ว และเมื่อคุณได้อะไรพวกนี้คุณก็อาจจะได้ตัว secret พิเศษก็เป็นไปได้ ส่วนคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ